อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
สิ้นสุดการรอคอย หก เหตุผลที่แมนซิตี้จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ทัพเรือใบสีฟ้าสบโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้ และนี่คือ หก เหตุผลที่จะส่งพวกเขาถึงฝั่งฝัน ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้เส้นทางของแมนซิตี้กับแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกจะมาบรรจบกันได้สักที หลังถลุงแอร์เบซิกเจ็ดประตูในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พวกเขายังเปิดบ้านอัดไบเยิร์นมิวนิกอีกหนึ่งทีมแกร่งแบบสบายๆ สามศูนย์ ในเกมนัดแรกของรอบก่อนรองชนะเลิศ พวกเขาใกล้เคียงความสำเร็จ แต่ทว่าอกหักในปีที่พบกับโมนาโกปี สองพันสิบเจ็ด เจอกับสเปอร์ปี สองพันสิบเก้า และเจอกับเรอัลมาดริดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาตกเป็นเป้าวิจารณ์เช่นกัน เรื่องแท็กติกในเกมที่พ่ายลียงปี สองพันยี่สิบ และพ่ายต่อเชลซีในรอบชิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่กลับมาในฤดูกาลนี้ ทีมของเป๊ปได้พลิกโฉมไปอีกขั้น นี่คือ หก เหตุผลที่จะทำให้พวกเขาเป็นเจ้ายุโรปในฤดูกาลนี้ หนึ่ง ฮาแลนด์ถล่มประตูในแชมเปี้ยนส์ลีก ในสองเกมหลังสุดในทั่วยุโรป ฮาแลนด์กดไปแล้ว หก ประตู และคงยิงได้มากกว่านี้ หากเป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่เลือกพักการใช้งานเขา อย่างเช่นในเกมที่พบกับแอเบเรซิก เขาคือส่วนสำคัญของเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ ทำไป สิบสี่ ประตูจาก หก นัดหลังสุด และเพิ่งทาบสถิติ สามสิบสอง ประตูในพรีเมียร์ลีกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปที่เรียบร้อย อย่างแรกเลยคือการได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจ ผมรักรายการนี้อย่างที่ทุกคนทราบ ฮาแลนด์เผยหลังจบเกมกับเอเบเรซิก สอง แท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลา จะมีผู้จัดการทีมสักกี่คนที่ drop สองฟูลแบ็กตัวหลักกลางฤดูกาล และเปลี่ยนแผนในแบบที่ไม่มีใครคิดถึงเจ้าคันเซโลและไคลวอลเกอร์อีกเลย คันเซโลคือหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นของแมนซิตี้ตลอด สอง ฤดูกาลหลังสุด แต่เขาเลือกใช้นาธานอาเก้เป็นตัวหลักและส่งคันเซโลไปบาเยิร์นมิวนิก ขณะที่วอลเกอร์ไม่เข้ากับระบบใหม่ที่ขยับแนวรับมาช่วยเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตอนนี้เป๊ปพาทีมคว้าชัยชนะ สิบ นัดรวด และไล่จี้อาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาเฝ้ารอ สาม รูเบน ดิอาสผู้นำเกมรับอันเหนียวแน่น ฮาแลนด์อาจได้รับการพูดถึงมากที่สุดของแมนซิตี้ แต่แนวรับของทีมก็สำคัญไม่แพ้กัน พวกเขาทำให้ทีมของโทมัส ทูเคิลมีโอกาสยิงเพียงแค่ครั้งเดียวในครึ่งแรก และทีมเก็บคลีนชีทได้แบบไม่ยากเย็น ดิอาสคือหัวใจหลักของแผงเกมรับ ในขณะที่มานูเอล อาคานจีและนาธานอาเก้ก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน อีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจอห์นสโตน ภายใต้ระบบใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการขยับเขาเข้ามายืนเป็นกองกลางคู่กับโรดี้และรับผิดชอบในตำแหน่งแบ็คขวา นอกจากนี้แมนซิตี้ยังเป็นทีมที่มีสถิติเกมรับดีที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกโดยการเสียไปเพียง สาม ประตูจาก เก้า นัดเท่านั้น สี่ เดอบรอยน์กลับมาท็อปฟอร์ม จอมทัพทีมชาติเบลเยียมกลับมาอยู่ในร่างทองอีกครั้ง โดยเขาเพิ่งทำสถิติเป็นนักเตะที่แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกครบ หนึ่งร้อย ครั้งด้วยจำนวนเกมที่น้อยที่สุด เดอบรอยน์ทำไปแล้ว เก้า ประตูกับอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ นอกจากนี้ยังสวมบทฮีโร่ทำ หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในเกมบุกชนะอาร์เซนอล โดยเฉพาะ หก เกมหลังสุด เขาทำไป สอง ประตูกับ หก แอสซิสต์ พาทีมถล่มทั้งไลป์ซิกและลิเวอร์พูล ห้า แจ็คกรีลิช สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งนักเตะที่โดดเด่นในฤดูกาลนี้ แจ็คกรีลิชในฤดูกาลที่สองกับแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้เวลาปลุกปั้นกรีลิชอยู่สักพัก ก่อนที่อดีตแข้งวิลล่าจะโชว์ฟอร์มเฉิดฉายในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แน่นอนว่าเขาจะเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของเป๊ปในการพาทีมลุ้นทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ หก มีมาดริดเป็นขวากหนามสำคัญทีมเดียว เส้นทางสู่นัดชิงของแมนซิตี้อาจลำบากเมื่อต้องดวลกับไบเยิร์นมิวนิกในรอบ แปด ทีมสุดท้าย หากเข้ารอบตัดเชือกพวกเขาจะไปพบกับเรอัลมาดริดที่เข้าไปรอเรียบร้อยแล้ว ทีมของกุนซือสเปน ตกรอบอกหักเมื่อฤดูกาลก่อน ด้วยน้ำมือของราชันชุดขาวที่แซงชนะพวกเขาไปแบบสุดเจ็บปวด ไม่แน่ว่าฤดูกาลนี้เป๊ปอาจพาทีมเข้าชิงอีกครั้งได้สำเร็จ โดยการที่ทีมมีฮาแลนด์ที่ท็อปฟอร์ม และรูปแบบการเล่นโฉมใหม่ อีกหนึ่งข้อได้เปรียบสำคัญของพวกเขาคือจะได้เล่นเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองในเอติฮัดสเตเดียม ห่วงตัดเชือก เอฟ เอ เป๊ปยอมรับแมนซิตี้ล้าบุกเขี่ยบาเยิร์นร่วงถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้แสดงความเป็นกังวลถึงเกมตัดเชือก เอฟ เอ คัพเสาร์นี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เนื่องจากขุนพลเรือใบสีฟ้าออกอาการอ่อนแรงให้เห็น นัดบุกเสมอบาเยิร์น หนึ่งหนึ่ง ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่สอง เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เป๊ป กวาร์ดิโอลายอดโค้ชเลือดกระทิงไม่พลาดที่จะพาแมนซิตี้บุกมาเคลียร์ทีมเก่าในบุนเดสลีกาตกรอบด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง หลังสร้างผลงานได้ดีในเกมแรกที่เอติฮัดสเตเดียม แต่เขาก็เปิดอกว่าเก่งนักเตะจะฟื้นตัวได้ลำบากในเกมต่อไปที่เวมบลีย์หลังลงเตะถี่ยิบครบทั้งสามรายการ เราเข้ารอบตัดเชือกแชมเปี้ยนส์ลีกสามปีติดแล้ว เราลำบากกับโกมอง เราโชคดีก่อนที่เรายิงจุดโทษพลาด พวกเขามีโอกาสหนึ่งหรือสองครั้ง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่เรามีเกมรับที่ดี แจ็คกรีลิชช่วยเกมรับของเราในครึ่งหลัง ผมรู้จากสนามแห่งนี้ว่าพวกเขามีความมั่นใจ และพวกเขาจะบุกเข้าหา เราเล่นเกมรับในกรอบเขตโทษได้ดี ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่เราพัฒนาไปมากเมื่อเทียบกับซีซั่นก่อน เออร์ลิงยิงประตูได้อย่างเด็ดขาด เขาเป็นเด็กหนุ่ม เรามีประสบการณ์ในรายการนี้มากขึ้น พวกเขาอยากทำให้ดี ครึ่งหลังดีมาก นับตั้งแต่นาทีแรก เราอ่อนล้า ผมไม่รู้ว่าเราจะฟื้นตัวได้ทันเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในรอบตัดเชือก เอฟ เอ คัพเสาร์นี้หรือไม่ ตอนนี้มันทำให้เกมวันเสาร์มีความลำบาก เดียแลนติกสื่อมาตรฐานสูงรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเออร์ลิงฮาแลนด์หลังนักเตะโชว์ฟอร์มสุดยอดทั้งที่เพิ่งลงเตะให้กับเรือใบสีฟ้าแค่ฤดูกาลแรกที่สำคัญค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ได้ถูกลบออกไปแล้วด้วย เออร์ลิงฮาแลนด์ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยนักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างระเบิดเถิดเทิงตะบันไปแล้ว สี่สิบเจ็ด ประตูจาก สี่สิบ เกมในทุกรายการให้กับสโมสร จากผลงานระดับ masterpiece ทำให้เป๊ปและบรรดาบอร์ดบริหารแมนซิตี้ต่างมีความสุขอย่างมากและพร้อมมอบรางวัลความยอดเยี่ยมให้กับฮาแลนด์ด้วยการเสนอสัญญาฉบับใหม่เพื่อหวังให้นักเตะอยู่กับต้นสังกัดต่อไปอีกนานๆสำหรับสัญญาฉบับปัจจุบันฮาแลนด์มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ นั่นทำให้มาดริดพร้อมจะทุ่มไม่อั้นเพื่อหวังจะได้ตัวดาวเตะนายนี้มาทำหน้าที่และล่าตะข่ายแทนคาริมเบนเซม่าที่สภาพร่างกายร่วงโรยไปตามกาลเวลา อย่างไรก็ตามหลังจากที่เป๊ปตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่าฉีกสัญญาของฮาแลนด์ได้ถูกลบทิ้งทันที ที่สำคัญพวกเขาเตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองหน้าวัย ยี่สิบสอง แต่ยังไม่แน่ชัดว่าสัญญานี้จะรวมค่าฉีกสัญญาเพิ่มเติมหรือไม่ เบร์นาร์โด ซิลวากองกลางจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุตอนนี้ทีมกลับมามั่นใจเต็มเปี่ยมและเชื่อว่าจะผ่านเรอัลมาดริดในรอบต่อไปได้อย่างแน่นอน เรือใบสีฟ้าบุกไปเสมอบาเยิร์น หนึ่งหนึ่ง ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สอง รวมผลสองนัดแมนซิตี้ชนะ สี่หนึ่ง เข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับเรอัลมาดริด พวกเรามีปัญหาจนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์เพราะพวกเราไม่สามารถเดินเกมได้ต่อเนื่องตามแบบปกติก่อนหน้านี้ที่เอาชนะ สิบ หรือ สิบห้า เกมติดต่อกัน แต่ตอนนี้พวกเรามีความต่อเนื่องมากๆพวกเรารู้สึกว่ามีโอกาสในทุกๆรายการและพวกเราจะเดินหน้าเพื่อสิ่งนั้น พวกเราอยู่ในจุดของฤดูกาลที่หากผลงานตกลงไปแค่เกมเดียวก็อาจจะหลุดออกจากการแข่งขันมันจะเป็นเรื่องที่ยากแต่พวกเราจะทำงานกันอย่างหนักเพื่อนำแชมป์บางรายการกลับบ้านชนะต่อเนื่องความมั่นใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและพวกเราต้องรักษาทิศทางนั้นเอาไว้ เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นนักเตะที่พิเศษเป็นนักเตะที่แตกต่างจากที่เราเคยมีในอดีตเขาไม่ต้องการจับบอลมากเท่าไหร่เขาเป็นเหมือนเงาตลอด แปดสิบห้า นาทีจับบอลและเป็นประตู เมื่อเรามีนักเตะที่พิเศษแบบนั้นในแนวรุกมันทำให้พวกเราเล่นเกมรับได้สบายขึ้น ชัดเจนเลยว่าพวกเราจะทำให้ได้ พวกเราลงสนามเพื่อความสำเร็จอยู่เสมอแต่รู้สึกว่าพวกเราในตอนนี้ทีมมั่นใจมากๆผมคิดว่าพวกเราจะผ่านมาดริดไปได้